พม่าเสิร์ฟมาครับลูกนี้ พี่แรมบ้าเปิดขึ้นมา โอ้ฝั่งพม่าได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ฮะ ลุงแรมบ้ามงไว้ลูกนี้ว่าไงเกี่ยวได้ เยี่ยมมาเยี่ยม เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงครับพม่าเกี่ยวขึ้นมา ยกมาเยี่ยมมาลูกนี้ ฝั่งพม่าเสิร์ฟ เสิร์ฟมาลุงแรมบ้าเปิดขึ้นมา ยกขึ้นมาลุงแรมอืม นี่ว่าไง พม่าเยี่ยมมาโอ้ ฝั่งพม่าเสิร์ฟมาลูกนี้ลุงแรมบ้าเปิดขึ้นมา ยกไปลูกนี้มังเข้าไป ลุง ลุงแรมบ้าชัยภูมิเสิร์ฟนะฮะ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงครับจังหวะนี้ ลุงแรมบ้าเสิร์ฟ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไง มายังไงมาว่ามงมาแก้มาลุงแรมบ้าเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ว่าไงว่าไง มงไปลูกนี้เรียบร้อย ลุงแรมบ้าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไง แต่ครับจังหวะนี้ ลุงแรมบ้าเสิร์ฟอยู่แล้วครับ ลุงแรมบ้าเสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไง เปิดขึ้นมามามาเย็บยิงฝั่งพม่าเสิร์ฟนะฮะเสิร์ฟมาแล้วว่าไงครับ โยกขึ้นมาลุงแรมบ้ามงไว้ลูกนี้เรียบร้อยครับ ก็มาหาลุงแรมบ้าเหยียบไปลูกนี้ ว่าไงมงมาเรียบร้อยครับผม ลุงแรมบ้าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ อย่างวันนี้ว่าไงว่าไง มาเยี่ยมมาลูกนี้ ฝั่งพม่าเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้ออก ลุงแรมบ้าเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไง มาเปิดขึ้นมาว่าไงว่าไง ฝั่งพม่าเสิร์ฟครับ รับแต้มผิดครับ เสิร์ฟมาเปิดขึ้นมา ลุงแรมบ้ามุ่งไว้ลูกนี้ ว่าไงโอ้ไม่ข้ามครับผม ลุงแรมบ้าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไง ว่าไง ลุงแรมมาเยี่ยมร้อยไม่ข้ามครับผม ลุงแรมบ้าเสิร์ฟครับ ลุงแรมบ้า เสิร์ฟไปลูกนี้ มาเปิดขึ้นมา ลงมาลุง ฝั่งพม่าเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาตรงนี้ลุงแรมบ้าเปิดขึ้นมา ยกขึ้นมาลูกมงไว้ อย่างนี้ว่าไงครับ พม่ามงมา ฝั่งพม่าเสิร์ฟเสิร์ฟมาจังหวะนี้ว่าไง ลุงแรมบ้ามงไปลูกนี้มา ยกมาลูกนี้ลุงแรมบ้ามงไว้ เรียบร้อยครับผม ลุงแรมบ้าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้มาไงครับเปิดขึ้นมา
ซากเห็นบอลน่ะ
เรียบร้อย ลุงแรมบ้าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงครับผมเปิดขึ้นมา พม่าเยี่ยมมาเยี่ยมร้อย ฝั่งพม่าเสิร์ฟครับเสิร์ฟมาลูกนี้ลุงลำบ้าชัยภูมิเปิดขึ้นมา ลุงลำบ้ามุ่งมาลูกนี้เรียบร้อยครับ ลุงลำบ้าว่าเว้ยเว้ยเว้ยครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงว่าไงว่าไง เปิดขึ้น ฝั่งพม่าเสิร์ฟมาลูกนี้ ออกนะฮะ ลุงลำบ้าชัยภูมิครับ เสิร์ฟไปลูกนี้แต่ครับผม
ชัยภูมิสดมากชั่วโมงนี้ช้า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 
ชะชะชะครับ ลุงลำมา เสิร์ฟไปลูกนี้ ว่าไงครับผมมามาแล้ว เยี่ยมไหมโอ้ไม่ข้ามครับผม ลุงลำมาว่าชะชะชะครับ กูนาติสองพันเลย วันนี้ว่าไงว่าไง มามา เออโอ้ ฝั่งพม่าเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ ลุงลำบ้า โคกไปลูกนี้โอ้ฝั่งพม่าเสิร์ฟนะฮะ เสิร์ฟมาลูกนี้ ลุงลำบ้าไปขึ้นมายกมาลูกนี้เยียบร้อยครับโอ้ยังเกี่ยวได้อยู่นะฮะมงใจมาลุงลำบ้าเปิดขึ้นมาครับลูกนี้ วันนี้ว่าไงมุงไปลูกนี้อยู่ยังเกี่ยวได้ครับ มุงมาลูกเกี่ยวได้ครับจังหวะนี้ว่าไง มุงว่ายังเกี่ยวได้เยียบร้อยครับผม โรงแรมบ้าชัยภูมิครับ โรงแรมบ้าชัยภูมิเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ว่าไงครับจังหวะนี้เปิดขึ้นมา ว่าไงโอ้ฝั่งพม่าได้แต้มเสิร์ฟมาลูกนี้ว่าไง ยกขึ้นมาลูกนี้ไปแล้วยังวันนี้ว่าไงเปิดขึ้นมายกขึ้นมาลุงแล้วมา มงไปเยียบร้อยครับผม แรมบ้าครับ ลุงแรมบ้าชัยภูมิเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปลูกนี้ เปิดมาจังหวะนี้ว่าไงมงมาลุงแรมบ้าเกี่ยวได้ครับจังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไงเอ้ย